ดูดวงชาวราศีพิจิก ถ้าถูกรางวัลที่1ให้เงียบให้มากที่สุด ท่านเคยเจอหรือไม่ใครบางคนที่ถูกรางวัลที่1แล้วไม่ได้ใช้เงิน มันเหมือนกับการเบิกบุญมาใช้ทั้งหมด นะครับขอให้ข้าพเจ้าถูกรางวัลที่1ขอให้ข้าพเจ้ามีโชคลาภแต่ ไม่ได้ใช้เงินกันสักคนเพราะอะไรเบิกบุญมาใช้ตัวเองบุญน้อยอยู่แล้วขอให้เบิกบุญมาหมด นะผมก็เกิดขึ้นกับผู้คนเยอะแยะมากมายออกข่าวหน้าหนึ่งเยอะแยะมากมาย บุคคลนั้น นะครับได้ถูกรางวัลที่1แต่พอข้ามถนนแล้วไปเลยนะครับตุยเลยไม่ได้ใช้เงิน นะผมเขาเชื่อกันว่าตั้งแต่โบราณโบราณแล้วเขาเชื่อว่าถ้าถูกรางวัลที่1ให้เงียบให้มากที่สุดห้ามพูดห้ามบอกห้ามกล่าวถูกก็แอบเงียบเก็บเงินไว้ก่อนอย่าเพิ่งใช้ด้วยนะ อย่าใช้เดี๋ยวผีเขาเห็น นะผมเดี๋ยวเขารู้นะครับเดี๋ยวคนเห็นคนรู้นะครับจะมาทวงตามหนี้ของท่าน หรือว่าทวงตามขอให้มันหมดตัว นะผมเพราะฉะนั้นในโชคชะตาของท่านให้เงียบก็ไว้ให้หลบหลีกซ่อนเร้นแก้ไขปรับปรุงในโชคชะตาตกตำแหน่งให้มองการไกลถึงอนาคตให้ปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันได้พัฒนาอย่างก้าวกระโดดให้มุ่งมั่นมุ่งตรงแบงหน้าส่งมอบเหรียญทองโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลเข้ามาจัดหนักจัดเต็ม นับหัวใจพองโตหานคู่เกิดความแช่มชื่นราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดีทุ่งข้าวเหลืองอลามเหลือกินเหลือใช้ ดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์รวยโชคการประดิษฐ์ประดอยการริเริ่มต้นเป็นไปได้ด้วยดีดวงสุขสมหวังดังใจหมายเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินชะตาชีวิตจะรับทรัพย์ อัศวินขี่ม้าถือเหรียญจะนำพาซึ่งโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาตกตำแหน่งชาลอต ให้ท่านมุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้าจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตามีดดาบปากเต็มหลัง กระวนกระวายกระสับกระส่ายอดทนอดกลั้นแทบจะทนไม่ไหวอำนาจบุญบารมีวาสนาโชคชะตาบุญกุศลวาสนาเข้ามาจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาหนึ่งดาบถือดาบตั้งขึ้นกล้าได้กล้าเสียการส่งมอบถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลเข้ามาจัดหนักจัดเต็มตกตำแหน่ง The World ไปไหนใครรักสาวรักสาวหลงผู้ใหญ่รักโก้หลงพากันโสมนัสติดกับดักมนต์เสน่ห์มนต์จันทรา ด้วยอำนาจบุญบารมีวาสนาตกตำแหน่ง The Sun แสงสว่างมนต์จันทราส่องแสงมาเข้ามาจัดหนักจัดเต็ม ในหัวมีแต่เมฆหมอกในมือจับเงินไว้ในเท้าเหยียบเงินอดทนอดกลั้นแทบจะทนไม่ไหวตกตำแหน่ง High Performance สิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้าข้างสนับสนุนค้ำชูหนุนนำโชคชะตามีการยื้อแย่งต่อสู้แข่งแย่งชิงดีดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์โดยโชค เพราะฉะนั้นการต่อสู้ยื้อแย่งแข่งแย่งชิงดีท่านจะได้เป็นที่หนึ่งด้วยอำนาจบุญบารมีวาสนาจัดหนักจัดเต็มพลิกจากร้ายกลายเป็นดี แสงสว่างครอบครัวเข้ามาส่องแสงมนต์จันทราเข้ามาจัดหนักจัดเต็มทำให้ท่านมีความสุข ให้ท่านลื่นเริงสังสรรค์ไล่ลำเต้นระบำเพลงกองกันให้มั่นมองการไกลถึงอนาคตให้ท่านปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันมันถึงเวลาคาบุญกุศลวาสนาสิ่งที่ใช่จะบังเกิดขึ้นกับตัวท่านแล้ว โอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลเข้ามาจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาดวงชะตาจะเปิดพลิกจากร้ายกลายเป็นดี การยื้อแย่งต่อสู้แข่งแย่งชิงดีอำนาจบารมีวาสนาดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์โดยโชค นะผมทุกสิ่งทุกอย่างที่ท่านยืนหยัดต่อสู้แข่งแย่งชิงดีท่านจะได้ชิงไหวชิงพริบใช้เล่ห์เหลี่ยมเล่ห์กลเพดุบาย อัศวินขี่ม้าถือดาบประหัตประหารศัตรูหมู่มารให้หมดไปสิ้นดวงชะตาจะเปิด นั้นโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลเข้ามาจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาดวงชะตาสุขสมสมหวังดังใจหมาย พระราชาส่งมอบเหรียญทองโอกาสทองเข้ามาถึงเวลาข่าวบุญกุศลวาสนาให้ท่านยืนหยัดต่อสู้แข่งแย่งชิงดีดวงชะตาจะเปิด นั้นลื่นเริงสังสรรค์ไล่ลำเต้นระบำเพลงกองกันดวงสุขสมสมหวังดังใจหมายได้เจอในสิ่งที่ใช่เจอในสิ่งที่ชอบ นะครับถูกใจคลิปนี้อย่าลืมกด Super Thanks Super Sticker อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรอรับชมคลิปใหม่ๆสิ่งดีๆกำลังจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่าน นะครับผมนะครับถูกใจคลิปนี้อย่าลืมให้ติปหมอซันได้ให้ค่าครูหมอซันได้นะครับผมขอให้ท่านแจ่มชื่นราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดี
สำหรับชาวราศีพิจิกในเดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาแห่งการเปลี่ยนแปลง และการเติบโตในหลาย ๆ ด้านของชีวิตดาวพลูโต ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนของคุณจะส่งอิทธิพลให้คุณมีพลังและความมุ่งมั่นในการทำสิ่งต่าง ๆ ในขณะที่ดาวอังคารจะกระตุ้นให้คุณมีความกล้าและพร้อมที่จะเผชิญกับความท้าทายใหม่ ๆ ในเดือนนี้ชาวราศีพิจิกจะพบกับโอกาสและความท้าทายใหม่ ๆ ในการทำงานดาวพลูโตจะส่งเสริมให้คุณมีความลึกซึ้งในการวิเคราะห์ และแก้ปัญหา ซึ่งจะเป็นประโยชน์อย่างมากในการทำงาน ช่วงต้นเดือนคุณอาจได้รับมอบหมายโครงการสำคัญ หรือมีโอกาสในการแสดงความสามารถของตัวเองนี่เป็นช่วงเวลาที่ดีในการนำเสนอไอเดียใหม่ๆ หรือเสนอวิธีการแก้ปัญหาที่ซับซ้อน ในที่ทำงานความสามารถในการมองเห็นสิ่งที่ซ่อนอยู่เบื้องลึกของปัญหาจะทำให้คุณโดดเด่นในสายตาของผู้บังคับบัญชาและเพื่อนร่วมงาน ในช่วงกลางเดือนดาวอังคารจะกระตุ้นให้คุณมีความกล้าและความมั่นใจมากขึ้น ในการทำงานคุณอาจรู้สึก พร้อมที่จะรับความรับผิดชอบมากขึ้น หรือท้าทายตัวเองด้วยงานที่ยากขึ้นอย่างไรก็ตาม ควรระวังไม่ให้ความมั่นใจนี้กลายเป็นความหยิ่งโส หรือการเผชิญหน้ากับเพื่อนร่วมงานโดยไม่จำเป็น ช่วงปลายเดือนอาจมีความท้าทายในการทำงานร่วมกับผู้อื่นดาวเสาร์อาจทำให้คุณรู้สึกอึดอัดกับกฎระเบียบหรือขั้นตอนการทำงานที่เคร่งครัดเกินไปพยายามใช้ความอดทนและการสื่อสารที่สร้างสรรค์ในการจัดการกับสถานการณ์เหล่านี้การรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่น และการหาทางออกร่วมกันจะช่วยให้คุณผ่านพ้นอุปสรรคไปได้ สำหรับผู้ที่กำลังมองหางานใหม่เดือนนี้เป็นช่วงที่ดีในการส่งใบสมัคร และเข้าสัมภาษณ์งาน โดยเฉพาะในสายงานที่เกี่ยวข้องกับการวิจัย การสืบสวน หรืองานที่ต้องใช้ทักษะการวิเคราะห์ขั้นสูงคุณจะสามารถแสดงจุดเด่นของตัวเองได้อย่างโดดเด่น และมีโอกาสสูงที่จะได้รับข้อเสนองานที่น่าสนใจ ด้านการเงิน ในด้านการเงินเดือนนี้ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีดาวพฤหัสบดี จะส่งเสริมให้คุณมีโอกาสในการเพิ่มรายได้อาจจะเป็นการได้รับโบนัสพิเศษ การขึ้นเงินเดือน หรือมีรายได้เสริมจากงานพิเศษ ในช่วงต้นเดือนคุณอาจมีแรงบันดาลใจ ในการวางแผนการเงินระยะยาวเป็นช่วงที่เหมาะสมสำหรับการศึกษาเรื่องการลงทุน หรือการวางแผนเกษียณความสามารถในการวิเคราะห์ของคุณจะเป็นประโยชน์อย่างมากในการตัดสินใจทางการเงิน ช่วงกลางเดือนเป็นเวลาที่ดีสำหรับการจัดการหนี้สิน หรือการเจรจาเรื่องการเงินคุณอาจพบว่าตัวเองมีความสามารถในการเจรจาต่อรองที่ดีขึ้น ซึ่งอาจนำไปสู่ข้อตกลงทางการเงินที่เป็นประโยชน์อย่างไรก็ตามควรระมัดระวังไม่ให้ความมั่นใจนี้นำไปสู่การตัดสินใจที่เสี่ยงเกินไป ในช่วงปลายเดือนระวังการใช้จ่ายฟุ่มเฟือย หรือการลงทุนที่มีความเสี่ยงสูงเกินไปดาวเนปจูนอาจทำให้คุณมองโลกในแง่ดีเกินไปเกี่ยวกับสถานะทางการเงินของคุณควรยึดหลักการใช้จ่ายอย่างมีสติ และวางแผนการเงินอย่างรอบคอบ สำหรับผู้ที่มีธุรกิจส่วนตัวเดือนนี้อาจเป็นช่วงที่ดีในการลงทุนในการวิจัย และพัฒนาหรือการปรับปรุงกระบวนการทำงานเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพแต่ควรทำการวิจัย และวิเคราะห์อย่างรอบคอบก่อนตัดสินใจ ยอดค้าขาย สำหรับชาวราศีพิจิกที่ประกอบอาชีพค้าขาย หรือธุรกิจส่วนตัวเดือนนี้ถือว่าเป็นช่วงที่มีโอกาสดีในการพัฒนาและขยายธุรกิจดาวพลูโตจะส่งเสริมให้คุณมีความเข้าใจลึกซึ้งในความต้องการของลูกค้า ซึ่งจะช่วยในการพัฒนาสินค้าหรือบริการให้ตรงใจผู้บริโภคมากขึ้น ในช่วงต้นเดือนคุณอาจมีไอเดียใหม่ๆ ในการปรับปรุงสินค้าหรือบริการของคุณอาจเป็นการเพิ่มคุณภาพ การปรับปรุงบรรจุภัณฑ์ หรือการเพิ่มบริการเสริมที่จะสร้างความแตกต่างจากคู่แข่งการลงทุนในการพัฒนาผลิตภัณฑ์ในช่วงนี้อาจนำมาซึ่งผลตอบแทนที่ดีในระยะยาว ช่วงกลางเดือนเป็นเวลาที่ดีสำหรับการทำการตลาดเชิงลึกคุณอาจพบว่าการใช้กลยุทธ์การตลาดที่เน้นการสร้างความสัมพันธ์กับลูกค้าและการเข้าใจความต้องการที่แท้จริงของพวกเขาจะให้ผลลัพธ์ที่ดีกว่าการทำการตลาดแบบทั่วไป การใช้สื่อโซเชียลมีเดียในการสร้างการมีส่วนร่วมกับลูกค้าอาจเป็นวิธีที่มีประสิทธิภาพในการเพิ่มยอดขาย ในช่วงปลายเดือนยอดขายมีแนวโน้มที่จะเพิ่มขึ้น โดยเฉพาะจากลูกค้าประจำหรือการแนะนำปากต่อปากคุณภาพของสินค้าหรือบริการของคุณจะเป็นปัจจัยสำคัญในการสร้างความภักดีของลูกค้าและการเพิ่มยอดขาย ในระยะยาว อย่างไรก็ตามควรระมัดระวังในเรื่องของการจัดการสต็อกสินค้า และการควบคุมค่าใช้จ่ายเนื่องจากอาจมีค่าใช้จ่ายที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้นจากการพัฒนาผลิตภัณฑ์หรือการทำการตลาดใหม่ๆ ควรมีการวางแผนการเงินและการบริหารจัดการอย่างรอบคอบ นอกจากนี้ควรให้ความสำคัญกับการบริการหลังการขาย และการรับฟังความคิดเห็นของลูกค้าข้อมูลเหล่านี้ จะเป็นประโยชน์อย่างมากในการปรับปรุงสินค้าหรือบริการของคุณในอนาคต สรุป โดยรวมแล้วเดือนนี้ถือเป็นเดือนที่มีโอกาสและความท้าทายสำหรับชาวราศีพิจิก ทั้งในด้านการงานการเงิน และการค้าขายคุณจะมีพลังและความมุ่งมั่นในการทำสิ่งต่างๆแต่ก็ต้องระมัดระวังไม่ให้ความมั่นใจนี้นำไปสู่การตัดสินใจที่ผิดพลาด ในด้านการงานคุณจะมีโอกาสในการแสดงความสามารถและก้าวหน้าในหน้าที่การงานแต่ก็ต้องระวังเรื่องความขัดแย้งกับเพื่อนร่วมงานด้านการเงินอยู่ในเกณฑ์ดีมีโอกาสในการเพิ่มรายได้และการลงทุนแต่ควรระมัดระวังในการใช้จ่ายและการลงทุนที่มีความเสี่ยงสูงสำหรับผู้ที่ทำธุรกิจส่วนตัวยอดขายมีแนวโน้มที่จะเพิ่มขึ้นโดยเฉพาะจากการพัฒนาสินค้าและการทำการตลาดเชิงลึก สิ่งสำคัญคือการใช้ความสามารถในการวิเคราะห์ และการมองเห็นสิ่งที่ซ่อนอยู่เบื้องลึกของคุณให้เป็นประโยชน์ ในขณะเดียวกัน ก็ต้องรักษาความสัมพันธ์ที่ดี ด้านความรักสำหรับคนมีคู่ สำหรับชาวราศีพิจิกที่มีคู่แล้วเดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาแห่งการเติบโตและการเรียนรู้ร่วมกันกับคนรักดาวพลูโตจะกระตุ้นให้คุณต้องการความลึกซึ้งและความเข้าใจในความสัมพันธ์มากขึ้น ในช่วงต้นเดือนคุณอาจรู้สึกว่าต้องการความใกล้ชิด และความเข้าใจจากคู่รักมากขึ้นนี่เป็นโอกาสที่ดีในการพูดคุยเรื่องลึกๆที่อาจไม่เคยพูดถึงมาก่อนการเปิดใจและแบ่งปันความรู้สึกที่แท้จริงจะช่วยเสริมสร้างความผูกพันระหว่างคุณและคู่รัก อย่างไรก็ตามในช่วงกลางเดือนอาจมีความท้าทายเกิดขึ้นดาวอังคารอาจทำให้คุณรู้สึกหงุดหงิด และอารมณ์ร้อนมากขึ้น ซึ่งอาจนำไปสู่การโต้เถียงหรือความขัดแย้งกับคู่รักควรใช้สติ และความอดทนในการจัดการกับอารมณ์ของตัวเองพยายามสื่อสารอย่างสร้างสรรค์แทนที่จะใช้อารมณ์ ช่วงปลายเดือนจะเป็นเวลาที่ดีในการฟื้นฟูความสัมพันธ์คุณอาจรู้สึกว่า ต้องการทำอะไรที่แปลกใหม่กับคู่รักเช่นการวางแผนท่องเที่ยวในสถานที่ที่ไม่เคยไปหรือการเรียนรู้ทักษะใหม่ๆ ด้วยกันการทำกิจกรรมร่วมกันเหล่านี้จะช่วยเติมความสดใส และความตื่นเต้นให้กับความสัมพันธ์ สำหรับคู่ที่แต่งงานแล้วเดือนนี้อาจเป็นช่วงที่คุณต้องการปรับเปลี่ยนบทบาท หรือความรับผิดชอบในครอบครัวการพูดคุยกันอย่างเปิดเผย และการหาวิธีการใหม่ๆ ในการจัดการชีวิตครอบครัวจะช่วยให้ความสัมพันธ์ของคุณแข็งแกร่งขึ้น ด้านความรักสำหรับคนโสด สำหรับชาวราศีพิจิกที่ยังโสดเดือนนี้จะเป็นช่วงที่คุณมีเสน่ห์ และความดึงดูดทางเพศมากเป็นพิเศษดาวพลูโตจะส่งเสริมให้คุณดูลึกลับ และน่าสนใจในสายตาของคนรอบข้างทำให้มีโอกาสในการพบเจอคนที่ถูกใจมากขึ้น ในช่วงต้นเดือนคุณอาจรู้สึกกระตือรือร้นในการออกไปเข้าสังคม และทำความรู้จักกับผู้คนใหม่ๆเป็นช่วงที่เหมาะสมสำหรับการเข้าร่วมกิจกรรมกลุ่มงานปาร์ตี้หรือการใช้แอปพลิเคชันหาคู่คุณอาจพบเจอคนที่มีความลึกซึ้งและเข้าใจคุณอย่างแท้จริง อย่างไรก็ตามในช่วงกลางเดือนควรระมัดระวังในเรื่องของการตัดสินใจเร็วเกินไปดาวอังคารอาจทำให้คุณรู้สึกหุนหันพลันแล่นและอยากเร่งความสัมพันธ์ให้ก้าวหน้าเร็วเกินไปควรใช้เวลาในการทำความรู้จักอีกฝ่ายให้ดีก่อน ที่จะตัดสินใจเริ่มต้นความสัมพันธ์ที่จริงจัง ช่วงปลายเดือนจะเป็นเวลาที่ดีในการทบทวนตัวเอง และความต้องการในความสัมพันธ์คุณอาจค้นพบว่าสิ่งที่คุณต้องการในคู่ครองอาจเปลี่ยนไปจากเดิม เป็นโอกาสดีในการปรับเปลี่ยนมุมมองและเปิดใจให้กว้างขึ้นในการมองหาคู่ครอง สำหรับคนที่กำลังคบหาดูใจกับใครอยู่เดือนนี้อาจเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญของความสัมพันธ์คุณอาจรู้สึกว่า ต้องการความชัดเจนและความลึกซึ้งมากขึ้นในความสัมพันธ์ ควรใช้โอกาสนี้ในการพูดคุยถึงความคาดหวังและเป้าหมายในความสัมพันธ์กับอีกฝ่าย สรุป โดยรวมแล้วเดือนนี้จะเป็นเดือนที่เข้มข้นและท้าทายในด้านความรักสำหรับชาวราศีพิจิก ทั้งคนที่มีคู่และคนโสดคุณจะมีโอกาสในการเติบโตและเรียนรู้เกี่ยวกับตัวเองและความสัมพันธ์มากขึ้น สำหรับคนมีคู่ความท้าทายจะอยู่ที่การรักษาสมดุลระหว่างความต้องการความลึกซึ้ง และการให้พื้นที่ส่วนตัวแก่กันและกันในขณะที่คนโสด จะมีโอกาสในการพบเจอคนที่มีความเข้าใจและความลึกซึ้งทางอารมณ์